Like a drum and it's coming your way. Can you hear that boom, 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 baby? I
การถ่ายภาพคือไลน์แล้วก็ Facebook เลย
การส่งสารข้อมูลทางอินเทอร์เน็ตว่าทางไลน์ทางเฟซบุ๊ก
จะเป็นพวกเพลงเป็นวิดีโอภาพหรือไม่ก็เป็นสื่อทางโทรทัศน์อะไรทำนองเนี้ย
เป็นพวกแสงสีเสียงที่นั่นมันจะมารวมกัน ก็จะกลายเป็นพวกภาพยนตร์หรือพวกแอนิเมชันต่างๆ
สิ่งบันเทิงเช่นโทรศัพท์คือภาพยนตร์พวกกล้องหรือว่าภาพถ่ายก็พวกเทคโนโลยีทันสมัยต่างๆก็พวกแอนิเมชันอะไรพวกเนี้ย Multimedia มันต้องเกี่ยวกับรูปภาพอะพี่ก็พวกรูปภาพพี่
คือที่มันอยู่ในโทรศัพท์ครับ ไม่รู้ครับ ไม่รู้ครับ
ไม่รู้ครับ
ไม่รู้เหมือนกันค่ะ
Hey,
ไม่รู้ครับ
See you
ไม่รู้ค่ะ
There's not a thing that I would change, 'cause you're amazing, just the way you are.